มากันค่ะ ชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้เราจะมาดูคนโสด คนคุยไม่ชัดเจนเนาะ แล้วก็คนมีคู่นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ชาวราศีพิจิก คนโสด ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณในอดีตเป็นยังไงบ้างคะ เราว่าคุณมีกำแพงกับเรื่องความรักอะ บางคนพิจิกคุณแทบไม่โฟกัสเรื่องความรักหรือว่า อาจจะแบบ คือบางคนคุณแฮงค์คุณโฮคุณพักเรื่องความรักในชีวิตคุณไว้ก่อนเลย แล้วก็กลับมาโฟกัสกับงานเงินหรือทำอย่างอื่นในชีวิตให้มันวุ่นวาย แล้วในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะพิจิก ก็เหมือนกัน <laughs> เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวราศีพิจิกก็ยังพับโปรเจกต์ในเรื่องของความรักในชีวิตคุณไว้ก่อน คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าพิจิกในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ แต่ว่านกว่าพิจิกคุณก็ไม่ได้สนใจอะไรอะ่ะ คือเดือนนี้คุณจะเจอสังคมที่เยอะมาก เจอเพื่อนฝูง เจอคนหน้าใหม่ เจอคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย แต่นกว่าทุกคนคุณ treat as แบบเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติเหมือนการเป็นเพื่อนเป็นอะไรเงี้ย คือใครที่มาขายขนมจีบคุณนะคุณไม่อะไรเลย เพราะว่าคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ บางคนคุณ คุณเหมือนแบบรู้สึกอยากจะพักเรื่องความรักเอาไว้ก่อน นกไม่แน่ใจว่ามันเกิดเรื่องอะไร แต่ว่ามันทำให้ชาวราศีพิจิกรู้สึกว่าเอออยากจะดองความรักเอาไว้ก่อนจริงๆ พิจิกในเดือนนี้นะคะ นกบอกเลยว่ามันเป็นเดือนที่คุณเองก็มีเสน่ห์ทางความรัก หรือก็มีโอกาสทางความรักเข้ามา งานสังคมในชีวิตคุณเยอะมาก งานวันเกิดเพื่อน งานแต่งงานคนอื่น งานคือ คือนกว่าคุณจะเจอคนหน้าใหม่ในชีวิตเยอะมากเลย แล้วคุณก็ ก็ดูมีเสน่ห์อะ นกว่ามีคนเข้ามาหาคุณเยอะ แต่มันติดแค่คุณอย่างเดียวเลยค่ะ ว่าแบบคุณไม่ได้อยากที่จะอินกับใคร หรือว่าไม่ได้พร้อมที่จะดึงใครเข้ามา หรือว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็แบบ let it go let it flow มากๆเลย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ของคุณแล้วก็คนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะอยู่ในพฤษภกันนะคะ ไม่ก็เมษ ไพ่อามีราค่ะ โอ้โห ดูสิ บางคนคุณโฟกัสแต่เรื่องงาน แล้วเอาจริงเดือนนี้งานคุณเยอะมาก งานคุณวุ่นวายมาก แต่เดือนนี้คุณก็เจอ connection ของคู่เนี่ย แต่อาจจะเป็นลักษณะของคู่จร เข้ามาในระยะเวลาใดเวลาหนึ่ง แล้วก็ออกไป ชื่อคุณชื่อเขา ชื่อคนที่เข้ามานะคะ Y Yo Yo E X ไข่ แล้วก็ A Angel คุณรอได้อะนกว่าคุณรอในเรื่องความรักได้ รอโอกาสทางความรักได้ แต่ถ้าจะให้คุณแบบใส่ความพยายามทุ่มเทหรือดึงใครเข้ามาในเรื่องความรักอะคุณไม่ทำหรอกนะคะ อืม บางคนคุณแบบรู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดทั้งตัวคุณ แล้วก็กับคนที่เข้ามาในชีวิตคุณก็คือการอยู่คนเดียวไปก่อน หรือการอยู่กับตัวเองไปก่อน เป็นสภาวะที่ชาวราศีพิจิกอาจจะไปโฟกัสเรื่องงาน เพราะว่าเดือนนี้บางคนอาจจะอยากทำธุรกิจ หรืออาจจะอยากทำอะไรเป็นของตัวเอง หรือว่าโฟกัสเรื่องธุรกิจของตัวเองก็ได้ คนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีพิจิก ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ โหบางคนทำหลายๆอย่างที่เหมือนแฟนละ เสียอย่างเดียวยังไม่ได้พูดกันว่าเออเป็นแฟนกันนะคบกันนะอะไรประมาณนี้ แต่นกไม่มั่นใจค่ะว่าเพื่อนฝั่งไหนอาจจะเป็นเพื่อนฝั่งคุณเพื่อนฝั่งเขาก็ได้ที่ดูไม่ค่อยเห็นด้วยกับความสัมพันธ์เท่าไหร่ หรือดูไม่ค่อย cheer up ความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ อืมมันมีคนไม่ support อะความสัมพันธ์ครั้งนี้ของคุณ เดือนนี้เป็นไงบ้างคะพิจิก โห พิจิก ไม่รู้ทำไมเดือนนี้คุณตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ สูงมากๆ มันเกิดอะไรขึ้นคะ คือนกว่าปัญหามันมาจากโซเชียลมีเดียหรือว่ามันมาจากโลกออนไลน์ ที่ทำให้คุณเลือกที่จะไม่ไปต่อความสัมพันธ์นี้ นกว่าคุณมีเกณฑ์ได้รู้ได้เห็นว่าเขา เขาทำอะไรบางอย่างในโซเชียลเนี่ยอาจจะยิ่งถ่ายรูปกับคนอื่นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าคุณรู้สึก insecure อ่ะก็เลยไม่ไปต่อ คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุย มันเป็น vice versa เนาะมันสลับกันได้ คุณดูพยายามอยู่นะ กับความสัมพันธ์นี้ พยายามให้มีอะไรใหม่ๆ พยายามทำอะไรใหม่ๆ พยายามรู้ใจเขา พยายาม take care เขา พยายามดูแลเขา คุณดูพยายามอยู่ค่ะ คือเอาจริงๆนกว่า คุณก็ดูเปลี่ยนไปเยอะกับความรักครั้งนี้ คือก็ดูทุ่มเทอะดู take action มากขึ้น ดูพยายามมากขึ้น ดูลุยมากขึ้น แล้วเขาอะคะรู้สึกไงคุณ เขาอะบางคนเขาอาจจะพาคุณไปแนะนำกับเพื่อน หรือว่าปรึกษาเรื่องของคุณกับเพื่อนและบริวารในชีวิตเขา นี่คนในชีวิตเขาไม่ค่อยเชียร์คุณเท่าไหร่ หรือรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยไม่ work หรอก ไม่โอเคหรอกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ทำไมเพื่อนหรือว่าบริวารในชีวิตเขาถึงคิดแบบนั้น แต่เป็นว่ามันมีคนที่คิดแบบนั้นน่ะ แล้ว แต่คุณก็ก็ไปต่อนะ เอ้ยแต่เขาก็ไปต่อนะ พอรู้สึกว่าคุณมีหลาย ๆ อย่างที่เขาชอบ แล้วคุณก็น่ารักกับเขา ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ นกว่าในเดือนนี้มันเป็นเดือนที่ ตัวเขาเปลี่ยนไปด้วยแหละ นกว่าตัวเขาดูนิ่งขึ้น ดูมีกำแพงมากขึ้น ดูมี space มีพื้นที่มากขึ้น เออ นกว่าเดือนนี้เขา ไม่รู้ทำไมนกรู้สึกว่าเขาไม่เหมือนเดิมอะอะใช้คำนี้ดูเปลี่ยนไป คุณล่ะคะ คุณสับสนน่ะ แล้วนกว่าคุณไม่ชอบความรู้สึกแบบนี้เลยอะ ความรู้สึกที่ต้องวิ่งตาม ความรู้สึกที่ต้องรู้สึกสับสน ความรู้สึกที่ไม่มั่นใจว่าแบบมันยังไงนะ ไปในทิศทางไหนนะ คุณไม่ชอบ feeling นี้เลย คุณไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย ไม่ใช่แค่คุณค่ะ นกก็ไม่ชอบเหมือนกัน ถ้านกเจอแบบนี้นกก็ไม่ชอบ เออ ซึ่ง outcome ของนกในเดือนนี้อ่ะ นกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะไม่ไปต่อ เพราะว่าคือใจหนึ่งคุณยังชอบเขา ยังส่องยังจับตาดูอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ แต่ว่าอีกใจหนึ่งอ่ะ คือนก คือถ้าถามในมุมนกอ่ะ นกว่าคุณก็ hurt แต่ แต่เขาไม่เหมือนเดิมอ่ะ คือการกระทำของเขาอ่ะ มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ เอาคำเป็นไงบ้างคะ เออ นกว่าคุณก็ hurt อยู่พิจิก เอาจริงคุณก็ไม่ได้อยากที่จะเดินหน้าไปแบบ ไม่ได้อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นี้อ่ะ แต่ทำไงได้อ่ะ เดือนนี้คุณรู้สึกว่าคุณการให้และได้รับมันไม่เท่าเทียมกัน แล้วตัวคุณเองก็เป็นคนที่เคารพในศักดิ์ศรีหรือเคารพในความ คือฉันก็มีดีของฉันน่ะ ทำไมฉันต้องง้อ หรือทำไมฉันต้องวิ่งตามเธอด้วยหรอ หรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคุณไม่ชอบความรู้สึกแบบนั้นเลย แล้วมันดันมีไว้แบบนี้ในเดือนนี้ นกว่าคุณก็เลยยอมแพ้ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขามีนกรกฎพิจิกกันนะคะ แล้วก็ธนู Dedicate Effort Reverse เอาจริงๆนกว่าที่ผ่านมาคุณทำดีแล้ว หรือพยายามมากๆแล้ว แต่มันก็อ่ะชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล S Sunny V Violet A Angel แล้วก็ Y Yo-Yo คือเขาเปลี่ยนอะแล้วนกว่าความเปลี่ยนไปของเขาอะมันทำให้คุณเองก็ไม่ทนเหมือนกันอะเออ คือนกว่าก่อนหน้านี้คุณซีเรียสแล้วคุณก็จริงจังกับความสัมพันธ์นี้ หรือค่อนข้างที่จะลดกำแพงในการมีคนคนนี้ในชีวิตแต่นกไม่รู้จริงๆว่าทำไมเดือนนี้เขาถึงเปลี่ยนไป แต่นกเห็นว่า vibe มันเปลี่ยนจริงๆ และเปลี่ยนเพราะเขาด้วย เออ บางคนเขารู้สึกว่าเดือนนี้เขาคงอาจจะอยากอยู่คนเดียวมั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่านกให้นกพูดตรงๆคือความไม่น่ารักของเขามันผุดมาในเดือนนี้ แล้วมันแอบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ถ้าเขาทำแบบเนี้ย โอเค ตอนนี้มันยังคุยกันเนาะ แต่ถ้าเป็นระยะยาวมันอาจจะไม่ work ก็ได้ มากันกับคนมีคู่ค่ะ ชาวราศีพิจิก ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีต บางคนเนี่ย บางคู่เคยทะเลาะกันหนักๆถึงขั้นเลิกกันมาแล้ว แล้วก็เพื่อนฝูงบริวารในชีวิตคุณเริ่มไม่ปลื้มแล้ว ไม่แน่ใจคุณหรือเขาเริ่มไม่ปลื้มแล้ว ทีนี้ความสัมพันธ์นี้มันก็หน่วงสิคะ สุขก็สุขได้ไม่สุด ทุกข์ก็ทุกข์ได้ไม่สุด ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ นกว่าในเดือนนี้เนี่ยมันมีความลับ ต่อกัน มีสิ่งที่ไม่ได้บอก มีสิ่งที่ไม่ได้พูดทั้งหมด มีสิ่งที่ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดออกมาในความสัมพันธ์นี้ มันมีความลับเกิดขึ้นค่ะ ระหว่างคุณและกับเขา เอ่อ คุณรู้สึกยังไงคู่คุณคือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้ บางคนคุณเหนื่อยที่จะไปต่อ บางคนคุณอยากเลิก อยากจบความสัมพันธ์นี้เต็มทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายพอ พอเขามาง้อ พอเขามาปรับความเข้าใจคุณก็กลับไป แต่ถามลึกๆแล้วนะว่าคุณเหนื่อยกับคนคนนี้ แล้วก็ มัน มัน มันหน่วงมากเลยอะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่มั่นใจจริงๆว่าการมองอนาคตด้วยกันกับคนคนนี้มันยัง work อยู่หรือเปล่า เขาล่ะคะ รู้สึกไงคุณ คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยคิดหรือพูดอะไรไม่ค่อยคิดเท่าไหร่ แต่เขารักคุณมากนะ แล้วเขาก็คิดเรื่องอนาคตกับคุณ แล้วเขาก็อยากสร้างอนาคตกับคุณ เขารักคุณมากจริงๆค่ะ อันนี้นกพูดตรงๆแบบ ไม่ได้จะถ่วง ไม่ได้จะ fake news อะไรเงี้ย นกเห็นว่าเขารักคุณมากจริงๆ และในเดือนนี้อะค่ะ เขาทำไง แต่ว่าในเดือนเนี้ย นกว่าเขามีความไม่น่ารัก บางคนเขาไปไหนมาไหนโดยที่ไม่บอกคุณ แต่นกว่าเขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้นอกใจนะ แต่แค่ไม่รู้ว่าจะต้องเล่าทำไม ไม่รู้ว่าจะต้องบอกทำไม หรือว่ากลัวว่าถ้าบอกแล้วคุณจะไม่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ย เป็น feel feel นั้นน่ะ แล้วคุณนะคะ คือโนว่าคุณแอบรู้สึกแย่ เพราะว่ามันมารู้ที่หลังมัน hurt กว่า มารู้ที่หลังมันเสียใจกว่า คือคุณแค่ไม่เข้าใจว่าถ้า เอาจริงๆนะโนว่าคุณจินตนาการได้เยอะมากว่าแบบ หรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้พูดเรื่องจริง หรือว่าจริงๆแล้วเขาโกหก หรือมีอะไรที่เขายัง tricky อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือโนว่าเดือนเนี้ย trust หรือความไว้ใจมันโดนทำลาย ทีนี้มันโดนทำลายด้วยเรื่องเล็กน้อยมากค่ะ เรื่องที่แบบ มันหยุมหยิมมาก เด็กน้อยมาก มันเป็นเรื่องที่ จริงๆแล้วมันไม่ควรจะทะเลาะกันเลย ถ้าบอกกันนะไม่ทะเลาะกันแน่ๆ แต่กลายเป็นว่ามันไม่บอกกันเงี้ยค่ะ แล้วพอคุณและเขาไม่ได้มีคำพูด ไม่ได้มีการบอกกัน อ่ะ อันนี้แหละมันคือปัญหา เลยทำให้คุณและเขาทะเลาะกัน ทำให้คุณและเขามีปัญหากัน ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขานะคะ สิงห์ มิถุน มังกร ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล H House E X ไข่ S Sunny คือให้นกพูดตรงๆในเดือนนี้คุณดูแบบ คุณดูไม่โอเคเลย เพราะว่า trust มันโดนทำลายเนาะ ความเชื่อใจหรืออะไรต่างๆ มัน มันถูก มัน เออ บางคนเป็น long distance ด้วย เป็นรักระยะไกลด้วย ก็ยิ่งมีปัญหาเข้าไปใหญ่นะคะ ก็สิบนกว่าพอคุณยิ่งไปคุยยิ่งไปปรึกษาเพื่อนของคุณจินตนาการมันก็ยิ่งฟุ้งเข้าไปใหญ่ว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเขาไปทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้นวะอะไรเงี้ย แต่จริงๆถ้าถามนกอะเขาพูดจบละ ความจริงมันถูกพูดตั้งแต่เขาพูดแล้วค่ะ มันไม่มีอะไรที่จริงไปกว่านั้นละ แต่ประเด็นคือมันไม่แปลกอะคือคนเราเนี่ยนะ พอได้โกหกอีกฝ่ายหนึ่งจะเชื่อใจมันก็ยากไง ซึ่งนกว่ามันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าถ้าถามในตัวนกอะความสัมพันธ์คือนกทนได้เกือบทุกความสัมพันธ์เลยนะ แต่ความสัมพันธ์เดียวที่นกจะไม่ทนคือโกหก เพราะนกรู้สึกว่าการสร้างให้มันมีความเชื่อใจมันยากมาก แล้วเวลาที่เราไม่สามารถเชื่อใจใครสักคนหนึ่งได้ มันเหมือนถูกใส่ฟิลเตอร์ของความ ความโกหกไปหมดเลยอะความ toxic ไปหมดเลย จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราเจอกันในทุกวันจันทร์พุธเสาร์วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ